สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้มีข้อสอบผู้ใหญ่นะคะ มาชวนน้องๆทำกันนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยนะข้อนี้นะคะถามว่านายสมพรเป็นนายธนาคารอายุ 55 ปี เคยมีอาการเจ็บหน้าอก 3-5 นาที หลังจากที่ออกกำลังกายและเจ็บเมื่อพัก เขาได้รับการตรวจและวินิจฉัยว่าเป็น CAD และต้องได้รับการทำ CAG เขาถามว่าอาการใดที่แสดงว่านายสมพรมีอาการเจ็บหน้าอกนะคะกอไก่บอกว่า เจ็บที่ใต้หน้าอก กระดูกหน้าอกร้าวไปที่แขนขอไข่นะคะบอกว่าเจ็บแสบๆร้าวไปที่แขนซ้ายคอควายนะคะบอกว่าเจ็บรุนแรงร้าวไปที่คอและไหล่นะคะงองูบอกว่าเจ็บที่บริเวณข้างซ้ายของกระดูกหน้าอกอ่ะข้อนี้น้องๆคิดว่าตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลา10วินะคะเราจะมาเฉลยกันนะคะ1 2 นับอ่ะพอดีให้น้องคิดนะคะ ตอบข้อไหนดีเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะข้อนี้นะคะเราจะมาเฉลยกันเนาะ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะก็คือนายสมพรเนี่ยนะคะเป็นนายธนาคารอายุ55ปีเคยมีอาการนะคะอาการสำคัญเลยคือเจ็บหน้าอกใช่ไหม หลังจากออกกำลังกายแล้วก็เป็นนะคะก็คือเจ็บเมื่อพักด้วยนะคะได้ตรวจวินิจฉัยนะคะเป็น CAD นะคะแล้วก็ได้ทำการ CAG หรือว่าตรวจสวนหัวใจนะคะเขาถามว่าอาการใดนะ อาการใดนะคะที่แสดงว่านายสมพรเนี่ยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะแบบเจ็บจริงๆนะคะข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะนะคะเนื่องจากว่าปกติแล้วนะคะเวลาที่เรามีอาการเจ็บหน้าอกนะส่วนใหญ่นะคะมันจะเป็นอาการแบบเจ็บแน่นนะคะแล้วก็อาจจะเจ็บนะคะในช่วงของบริเวณช่วงหน้าอกหรือว่ากระดูกหน้าอกนะคะแล้วก็อาจจะมีร้าวไปที่ไหล่หรือว่าที่แขนได้ด้วยนะคะซึ่งข้อ1เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะส่วนข้ออื่นอ่ะเรามาวิเคราะห์แต่ละข้อกันนะคะข้อขอไข่เนี่ยบอกว่าเจ็บแสบๆนะคะอันเนี้ยสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะเนื่องจากว่าปกติแล้วถ้าเป็นเจ็บจากเขาเรียกว่าพวก ที่เป็นเจ็บหน้าอกอะค่ะส่วนใหญ่จะไม่เจ็บแบบแสบๆเนาะจะเจ็บแบบแน่นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเกิร์ดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยจะรู้สึกเจ็บแบบแสบๆหรือว่าอาจจะมีพวกเลอเปรี้ยวอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแน่นนะ ต่อไปข้อควายบอกว่าเจ็บรุนแรงร้าวไปที่คอกับไหล่นะคะจริงๆนะคะข้อนี้ก็ เหมือนจะถูกแต่ว่ายังไม่ 100% เนาะคือมีอาการเจ็บก็จริงนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ระบุตำแหน่งว่าเป็นบริเวณหน้าอกซึ่งส่วนใหญ่เจ็บหน้าอกนะคะจะเป็นอาการหลักหรือว่าการที่สำคัญมากนะคะแต่โอกาสที่ร้าวไปที่ไหล่หรือว่าคอเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะอันนี้ถูกแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกตำแหน่งนะคะส่วนงองูนะคะบอกว่าแสบบริเวณข้างซ้ายอ่ะอันนี้ที่บิวตี้บอกว่าคำว่าแสบอันนี้ก็ผิดนะคะ ดังนั้นแล้วอย่างที่บิวตี้บอกว่าข้อที่เหมาะสมที่สุดก็คือกอไก่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วไหนมีใครตอบถูกบ้าง ยกมือขึ้นนะคะ ก็ข้อนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะ ง่ายๆอยู่นะคะสำหรับนะคะ ใครที่อยากให้บิวตี้ติวเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะแล้วก็ขออนุญาตฝากนะคะ ตอนนี้นะคะบิวตี้เปิดติวรอบ 2 แล้วนะคะ จะเป็นคอร์สติวสอบสภานะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,599 บาทนะคะ ระยะเวลาในการติวนะคะ จะมีทั้งเป็นคลิปสามารถดูได้เลย แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ประมาณ 172 ชั่วโมงเนาะก็ตกชั่วโมงละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็สามารถ inbox มาสมัครได้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝากหนังสือนะคะ หนังสือของเพจพิวตี้นะคะ จะมีสองชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเซตสรุปเนื้อหานะคะ จะมีทั้งหมด 8 เล่มนะ ก็จะมีนะคะ เป็นสรุปเนื้อหานะคะ ทั้ง 8 วิชาเนาะก็ตามนี้เลยนะคะ เห็นไหมหรือสามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเล่มสรุปนะคะ จาก 4,000 บาท เหลือแค่ 2,399 บาทนะคะ ก็สามารถอุดหนุนบิวตี้ได้เนาะส่วนข้อสอบ เล่มข้อสอบบิวตี้หาเล่มข้อสอบให้ดู ไม่ได้เอามาไว้ค่ะเล่มข้อสอบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะมีพวกรีวิวข้อสอบย้อนหลัง 5 ปีนะคะ แล้วก็เลือกเฉพาะข้อสอบที่ออกสอบบ่อยๆมานะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะเซตละ 4,000 นะคะ ลดเหลือแค่ 2,250 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาอุดหนุนพี่บิวตี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า